สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีค่ะน้องแมม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านและสวัสดีพี่นัทนะคะ วันนี้นะคะแบบก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาชมที่ดินสวยๆนะคะ แปลงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เนื้อที่3ไร่ค่ะ
ว้าวสวยมากเลยนะครับเดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เราอยู่ตรงไหนคะ
เราอยู่ท้ายแปลงที่ดินนะครับ
อ๋อเรามาอยู่ท้ายแปลงที่ดินนะคะ
ใช่ครับ เรากำลังตอนนี้มุมกล้องนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็กำลังครับวิ่งตรงไปถึงหน้าแปลงที่ดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือแนวแปลงที่ดินเนี่ยเห็นชัดมากๆเลยนะครับน้องแมมนี่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ คือคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมแหม่มนะคะกับพี่นัทนะคะ จะถ่ายจากท้ายแปลงที่ดินนะคะ ไปด้านหน้านะคะ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะชมคลิปเต็มนะคะ คุณผู้ชมรอชมคลิปเต็มอีกช่องหนึ่งของเราได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็น NW Real Estate 78 นะคะสำหรับตรงนี้นะคะ
ใช่ครับ
เราจะถ่ายด้านหลังให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะเริ่มต้นเลยนะคะ แปลงนี้นะคะจะมีถนนส่วนบุคคลติดอยู่กับด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ
นี่ ติดอย่างนี้เลยนะครับผม
แล้วถนนส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมก็จะมีแปลงเพื่อนบ้านที่เขาขุดสระน้ำ
นี่ครับ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมด้านสระน้ำกันนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าคุณผู้ชมนะคะอาจจะอยู่ไกลนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในโคราช หรืออาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถรับชมคลิปของ NW Real Estate 78 ได้นะคะ แล้วคุณผู้ชมก็จะได้ทราบข้อมูลนะคะว่าอุ๊ยที่ดินแปลงนี้ทำไมแบบเหมือนมาดูด้วยตัวเองเลยนะคะจะได้ตัดสินใจแบบเป็นเจ้าของอย่างรวดเร็วนะคะ
ใช่ครับผม
ด้านหลังแปลงที่ดินนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะติดกับถนนส่วนบุคคลของเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็จะมีสระน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสระน้ำที่เพื่อนบ้านขุดเอาไว้ เขาก็จะทำเป็นสไตล์โคกหนองนานะคะ คุณผู้ชมนู่นนะคะ ของเพื่อนบ้านเขาก็จะมีเป็นนาข้าวเขียวขจีนะคะ ส่วนสระน้ำที่ขุดเอาไว้ก็จะปลูกเป็นมะขามเทศเพชรโนนไทยเป็นมะขามเทศหวานฝักใหญ่อร่อยมากนะคะ แล้วก็จะมีแก้วมังกรนะคะ มีเป็นมะพร้าว อันนี้ในสวนมีต้นไผ่ด้วย ในส่วนนี้คือเป็นของเพื่อนบ้านนะคะ คุณผู้ชมค่ะ และเดี๋ยวแหม่มจะพาคุณผู้ชมไปชมแปลงที่ดินที่เราขายนะคะ ซึ่งแปลงที่ดินนะคะก็จะเป็นตรงนู้นเลยนะคะ จะมีต้นมะขวิดต้นใหญ่อยู่ตรงนั้น
ว้าวมองจากจุดนี้นะครับแปลงที่ดินเราสวยมากๆเลยนะครับ
เด่นๆเลย ใช่ค่ะสวยมากๆเลยเป็นแนวรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเป็นหินคลุกนะคะ ด้านหลังแปลงที่ดินก็ติดกับแปลงเพื่อนบ้านแบบนี้นะคะ และมีวิวต้นตาลสวยมากๆเลย อย่างต้นนี้ก็สวยเด่นเป็นสง่าเลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ลูกดกมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินด้านในกันเลยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะ ตามมาเลยค่ะพี่นัท
ได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะแหม่มก็เข้ามาอยู่ในส่วนของแปลงที่ดินที่ขายนะคะ เนื้อที่ 3 ไร่นะคะ แปลงนี้จะตั้งอยู่ตำบลโนนไทยอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แปลงนี้เป็นที่ดินที่มีโฉนดคุดแดง นส4จนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ พร้อมโอนนะคะ ได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่าเรากำลังต้องการเจ้าของท่านใหม่มาพัฒนาที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมนะคะ ลองรับชมก่อนนะคะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ เหมาะจะเป็นเจ้าของหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ
โอ้น้องแหม่มยืนตรงนี้นะครับวิวสวยมากๆเลยนะคะ
พี่แนนจะถ่ายรูปให้ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ
วิวต้นตาลแบบสวยมากเลย
จะได้ต้นตาลสวยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เนี่ยครับถ้าท่านลูกค้าท่านใดท่านผู้ชมท่านใดนะครับ
ค่ะ
ซื้อที่ดินแบบนี้ก็จะได้วิวแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ วิวต้นตาลล้อมรอบนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีมลพิษนะคะคุณผู้ชม เราสูดแบบอะไรนะ
โอโซนนะครับนี่
ใช่ โอโซนเข้าปอด
พี่นัทหายใจเต็มปอดมากๆเลยนะคะน้องแหม่ม
ใช่หายใจเต็มปอด มีความรู้สึกว่า มีความสุขนะคะ แค่เรามาถ่ายคลิปตรงนี้เราก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าเราได้อยู่กับธรรมชาติ แต่ถ้าคุณผู้ชมมาซื้อที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วมาปลูกบ้านสวนเกษตร เอาไว้ยามเกษียณก็ได้นะคะ หรือจะเป็น บ้านสวนนะคะ หรือจะเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าโคราชนะคะ เราการเดินทางสะดวกมากๆ มีทั้งมอเตอร์เวย์นะคะ มีทั้งรถไฟความเร็วสูงนะคะ แล้วก็ถนนหลายๆเส้นทางเนี่ยขยายแบบกว้างมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่บนแปลงที่ดิน3 ไร่นะคะคุณผู้ชม ตรงนู้นก็จะเป็นที่ดินเป็นส่วนของแปลงที่ดินที่เราขายก็คือต้นมะขวิดนะคะ เดี๋ยวพาไปชมใกล้ๆนะคะว่าลูกมะขวิดเป็นอย่างไรนะคะ
ได้ครับ
คุณผู้ชมอาจจะโอ้ <laughs> จะล่วงนะคะไงหลัง คุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ว่าแหม่มพามาชมเพิ่มเติมค่ะ นี่นะคะ คิดว่าอายุของต้นมะขวิดนี้นะคะ น่าจะนานมากๆแล้ว
นี่ครับ
เพราะว่าน้องดกมากๆเลย
น้องแหม่มไปยืนใต้ต้นระวังนะคะ
ตกมาใส่ใช่ไหมคะพี่นัท
<laughs>
น้องคงไม่ทำกับแบบนั้นค่ะ <laughs> ใช่พี่นัทถ่ายรูปให้แหม่มหน่อยกับต้นมะขวิด
โอ้เย็นมากเลยครับตรงนี้นะครับ
อุ้ยลมเย็นมากคุณผู้ชมคะ นี่นะคะ อากาศดีมากๆเลย
โอ้โหดูสังเกตจากผมน้องแหม่มนะครับปลิวสวยเชียร์
ใช่ๆลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะคุณผู้ชมตั้งแต่แปลงที่ดินนะคะ ไปจนถึงต้นตาลตรงนั้นตรงเนี้ยไม่ได้ป้ลูกอะไร
โอ
นะคะ คุณผู้ชมสามารถปลูกต้นไม้ได้นะคะทำสวนนะคะ หรือว่าปลูกผลไม้ปลูกผักสวนครัวนะคะ แบบทำได้หลากหลายมากๆเลย หรือว่าจะเลี้ยงสัตว์ก็ได้ค่ะทำฟาร์มได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบโล่งๆนะคะอาจจะมีหญ้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้นตาลนะคะคุณผู้ชมเป็นต้นตาลของแปลงเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับเรานะคะ ส่วนของเรานะคะ ฝั่งนู้นนะคะจะเป็นต้นตาลคู่ด้วย เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เราก็มาถึงประมาณ เกือบครึ่งแปลงข้างหน้าแล้ว แต่ก็ยังไม่ถึงนะคะ เพราะว่าแปลงนี้นะคะมีความลึกนะคะ จากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าเนี่ยเกือบ 200 เมตรนะคะคุณผู้ชม
ว้า ว
กว้างมากๆแล้วก็ลึก
เป็นแปลงที่กว้างขวางมากเลยนะครับ
กว้างแล้วก็กว้างประมาณ 25 เมตรบวกลบ แล้วก็ลึกมากๆเลยนะคะ คือความยาวนะคะของแปลงที่ดินนั่นเอง ไม่ใช่ความต่ำของพื้นที่นะคะ เพราะว่าแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ไม่ต่ำนะคะ น้ำไม่ท่วมด้วยค่ะ นี่นะคะแหม่มก็พาคุณผู้ชมมาชมตรงบริเวณใกล้ๆนะคะ ก็จะมีต้นตาล ถ้าเรามองจากด้านหน้าแปลงที่ดิน ต้นตาลจะอยู่ขวามือนะคะคุณผู้ชม แต่ตอนนี้นะคะ คลิปนี้ของเราคือถ่ายจากท้ายแปลงที่ดินนะคะ ไปข้างหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับผมส่วนด้านหน้าแปลงครึ่งหน้าเนี่ยเขาจะ ปลูกหว่านข้าวแล้วนะครับ
ปลูกข้าว ตรงกลางนะคะ เขาปลูกข้าวประมาณ2บิ้งนะคะพี่นัทใช่เขาปลูกข้าวประมาณ2บิ้งเนี่ยค่ะบิ้งนี้กับบิ้งนู้นนะคะ
อืม นี่นะครับ
ส่วนด้านหน้านู้นก็ปลูกต้นไม้ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นต้นตาลวิวเพื่อนบ้านเดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมมาชมต้นตาลใกล้ๆนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของเพื่อนบ้านก็ปลูกข้าวแล้วนะคะ อันนี้หว่านข้าวอยู่ เขียวขจีมากๆเลยค่ะ โอ้อันนี้ต้นตาลแบบ สวยมากพี่นะถ่ายรูปกับต้นตาลคู่ให้แหม่มหน่อย แหม่มก็จะนั่งตรงนี้ค่ะออย <laughs> เดี๋ยวนะ เปรียบเสมือนมาเที่ยวป่า
<laughs> นี่
<laughs> มาเที่ยวป่าอ้อยเดี๋ยวนะคะคุณผู้ชม
นี่ครับบรรยากาศโดยรอบๆแปลงที่ดินนะครับเมื่อกี้ตรงนั้นคือด้านหลังแปลงที่เราเดินมานะครับตรงด้านนั้นนะครับผม
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้ บรรยากาศนี่ดีมากๆเลยนะครับผม
ใช่แล้วอุ้ยลมเย็นมากนะคะคุณผู้ชม พี่นะคะ
เสียงธรรมชาติ
ใช่แล้วเนี่ยลมเย็นสุดๆเลย ลมเย็นสบายมากๆเลย คือต้นไม้แบบปลิวไสวเลยนะคะ ส่วนตรงเนี้ยนอกจากมีต้นตาลคู่แล้วนะคะ ต้นตาลคู่ต้นตาลคู่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม
ครับผม
คือเขาสองต้นเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเหมือนเป็นต้นกระถินหรือเปล่าพี่นัทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นต้นกระถินอะแล้วเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้าแปลงที่ดินนะคะ ตอนนี้แหม่มกับพี่นัทก็จะเดินขอบแปลงที่ดินนะคะ เพราะว่าเราเดี๋ยวแหม่มขึ้นมาคันนาดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เขาปลูกข้าวแล้ว
ใช่ค่ะ
เขาปลูกข้าวแล้วเนี่ยค่ะ เมล็ดพันธุ์กล้าเนี่ยกำลังขึ้นนะคะเขาหว่านข้าวไปแล้ว
ใช่ครับนี่ครับ
ใช่
หวานข้าวแล้วดินดีมากๆเลยนะครับตรงนี้นะครับผม
ดินก็ดีนะคะทำนาได้ปลูกต้นไม้ได้ค่ะงามด้วยนะคะ ใช่พี่นาถ่ายรูปของต้นกล้าให้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยเป็นแนวแบบสวยงามนะคะ
ดินดีมากๆเลยนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าแปลงที่ดินกันนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้แหม่มก็อยู่บนคันนานะคะ คันนาที่จะไปแปลงด้านหน้าค่ะ แปลงนี้นะคะจะมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะคะมุมนี้ก็เป็นของเรานะคะคุณผู้ชม
โอ้โหใหญ่มากๆเลยนะครับผม
เนี่ยต้นไม้ใหญ่สูงมากเลยใช่ค่ะ
ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แปลงนี้นะคะโอ้ยอันนี้ต้นอะไรนะ ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะครับผม
ว่าต้นอะไรแล้วก็ ส่วนอีกบิ้งหนึ่งบิ้งเล็กนะคะบิ้งเล็กเนี่ยก็จะเป็น นาข้าวเหมือนกันเขาก็หว่านข้าวแล้ว
ครับ
เนี่ยค่ะ พี่นัทเป็นยังไงบ้างคะสดชื่นไหมคะ
สวยมากๆเลยนะครับน้องแหม่มอากาศดีมากๆเลย
อากาศดีมากนะคะลมเย็นสบายมากๆเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะสังเกตได้ว่าเหมือนเขาจะตัดต้นไม้ไปอีกหนึ่งต้นแล้วนะคะที่อยู่ด้านข้างอันนั้นคือเขาน่าจะตัดไปทำฟืนนะคะ
ฟืนใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ใช่ไปทำฟืนค่ะแล้วก็ตรงนั้นเหมือนเป็นต้นกลุ่มนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
ตรงนั้นเหมือนจะเป็นต้นกลุ่มค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปแปลงด้านหน้ากัน
ด้านหน้าแปลงที่ดินกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกบิ้งหนึ่งนะคะเป็นปลูกข้าวเช่นเดียวกัน
นี่ปลูกข้าวเช่นเดียวกันใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ส่วนแปลงนี้เป็นของเพื่อนบ้านค่ะ นี่นะคะนู่นนะคะคุณผู้ชมเห็นแนวถนนนะคะมีรถเข้ามาด้วยเป็นรถใหญ่เลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปชม
ไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะครับผม
ถูกต้องถนนสาธารณประโยชน์นะคะว่าเอ๊ะถนนของแปลงนี้เดินทางเข้าออกลำบากไหม
แต่ก่อนที่จะไปแปลงข้างหน้านะครับ มีจุดไคลแม็กซ์สำคัญนะครับที่น้องแหม่มอยากจะนำเสนอใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
คืออะไรคะ
คือ แหม่มจะพาคุณผู้ชมมาชมผลไม้ที่หาทานได้ยากนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหหาทานได้ยากด้วยนะครับ
หาทานได้ยากจริงๆค่ะเพราะว่าจะเกิดในต่างจังหวัดซะเยอะกว่านะคะซึ่งเขาเรียกว่าตะโกนาอันนี้เขาจะเป็นชื่อทางอะไรนะชื่อทางการคือตะโกนาแต่แถวบ้านแหม่มก็เรียกว่าต้นตะโกนะคะคุณผู้ชมปกติเราก็จะเห็นต้นตะโกแต่เรามีโอกาสน้อยมากเลยที่จะเห็นลูกด้วย
อ่า ว้าว โอ
นี่นะคะคุณผู้ช้มค่ะ การทานต้นตะโกนะคะก็นี่ค่ะออกมาแบบนี้ค่ะ
อืมโอ้โห
ว้าว เม็ดเขาจะคล้ายๆมังคุด
เหรอคะ
ใช่ค่ะเราทานเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
เอาไหมคะให้ชิมด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่
ให้พี่นาชิมด้วยร่วง
อืม อืมหวานมากเลยครับ
หวาน หวานแล้วก็จะมีความฝาดผสมนิดหน่อย
ซึ่งถ้าซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้ลูกตะโกแบบจุกๆแบบนี้เลยนะครับแบบโอ้โห
ใช่
ดกมากๆนะครับท่านผู้ชมดูสิครับผมดกมากๆเลยนะครับผม
โดกมากๆค่ะ ค่ะ นี่พยายามมาดูฝั่งนี้
ฝั่งไหนคะ
นี่ค่ะ เยอะมากเลย
โอ้โห
ยังไม่สุกอีกเยอะเลยนะคะ
นี่ครับผม
ต้นนู้นก็มีค่ะ
โอ้หวานมากเลยค่ะน้องแหม่มครับหวานมาก
ค่ะเดี๋ยวเรามาทานอีก เดี๋ยวเรามาทานอีกนะคะพี่นัท <laughs>
ๆได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินกันเลยนะครับตรงถนนสาธารณประโยชน์นะครับ ไปกันเลย
ใช่ค่ะในต้นตะโกมี3ต้น แต่ต้นนั้นจะดกสุด
อืมค่ะ
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไป ชมด้านหน้าแล้วก็จะมีต้นมะขามด้วยนะคะ
มันมีต้นมะขามเนี่ยโอ้โหใหญ่มากนะครับผม
ต้นมะขามเนี่ยเป็นต้นที่มีอายุยืนยาว นะคะอันนี้ก็น่าจะแบบหลายสิบปีแล้วนะคะมีต้นตะโกอีกตรงนี้ด้วยค่ะพี่นัทเนี่ย
นี่มีต้นตะโกตรงนี้อีกนะครับ
อันนี้ก็ตะโกใช่ค่ะ แต่ว่า ลูกอาจจะไม่ค่อยมีนะเห็นไหมคะพี่นัทบางทีเรามีต้นตะโกไม่ได้หมายความว่าจะมีลูกนะคะ
ขา
อย่างอันเนี้ยก็ไม่มีลูกนะคะแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณผู้ชมซื้อที่ดินแปลงนี้คุณผู้ชมได้ผลไม้พิเศษเขาเรียกผลไม้พิเศษ <laughs> อร่อยเลย
หวานมากครับท่านผู้ชมอร่อยมากโอ้ตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นผลไม้หายาก
พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ปลูกเป็น พืชผักสวนครัวใช่ไหมคะน้องแหม่ม
ผักสวนครัวใช่ค่ะพี่นัทเป็นพืชผักสวนครัวนะคะแล้วก็จะมีน้อยหน่าอยู่ตรงนู้นด้วยแล้วก็จะมีมะขามเทศนะคะมีสะเดานะคะตรงนี้ปลูกพืชผักเอาไว้นะคะแล้วเดี๋ยวฝั่งด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมจะได้
อืม
สวนผักบุ้งของตัวเองเพิ่มอีกนะคะเพราะว่า
ว้าว
น้องเกิดเองค่ะใช่ตอนแรกทางเจ้าของจะไถแล้วก็หว่านข้าวแต่ว่าผักบุ้งมาเกิดก่อนนะคะก็เลยไม่ได้ปลูกข้าวแล้วตรงนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะพี่นัท
นะคะอืมสวยมากนะครับผม
สวยมากพี่นัทมาดูสิคะเหมือนเป็นต้นประดับอะคล้ายๆต้นไม้ประดับเนาะตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ครับ เหมือนบอนไซยักษ์เลยนะครับตรงนี้นะครับผม
ล้อคล้ายๆนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกต้นอะไรแบบสวยมากๆเลยตรงนี้ก็จะมีฟาร์มไก่นะคะฟาร์มไก่
คล้ายๆนะครับ ส่วนไก่
อยู่ตรงนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมที่แบบแจ้งคุณผู้ชมว่าจะมีสวนผักบุ้งนะคะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาชมกันก่อน อันนี้ถ้าเราปลูกดีๆนะคะดูแลดีๆเราก็ขายได้ด้วยนะคะตรงเนี้ย
ว้าวโหเหมือนเป็นนาผักบุ้งอย่างเงี้ยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ ใช่ใช่เป็นนาผักบุ้งค่ะเนี่ยค่ะแล้วแบบจะบอกว่า จากการที่แบบนะคะได้มาทานผักบุ้งนะคะที่โนนไทยของบ้านเรานะคะคุณผู้ชมพี่นันรู้ไหมคะว่าผักบุ้งแบบนี้อร่อยมาก
ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ติดฟัน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นผักบุ้งที่ไม่ติดฟันก็คือแบบ มีความรู้สึกว่าอร่อยสำหรับผักบุ้งแบบนี้นะคะไม่ติดฟันแบบอร่อยมากๆเลยปกติบางผักบุ้งชนิดบางอย่างเนี่ยจะเป็นแบบว่าอะไรนะก้านเรากินไม่ค่อยได้เนาะแต่อันนี้อร่อยแล้วก็คือกินกับส้มตำหรือว่า
ครับ
<laughs> ขนมจีนได้เลยนะคะคุณผู้ชมพูดแล้วหิว <laughs> ต้มกินกับอะไรนะใส่กับน้ำยาขนมจีนได้นี่ก็จะเป็นนาผักบุ้งย่อมๆใช่พี่น่าถ่ายรูปให้แบบหน่อยค่ะ
ย่อมๆนะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับตรงนี้นะครับผม
ใช่แล้วซื้อที่ดินแถมผักบุ้งนะคะอุ้ยหน่อยตรงนั้นงามสงสัยต้องเก็บไปกินอีกแล้วค่ะพี่นัท
<laughs>
<laughs> เก็บไปให้ยายผัดให้ดีกว่า
อ่าฮะ
นี่นะคะ พี่นัทมาถ่ายใกล้ๆหน่อย ค่ะ แล้วเดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมด้านหน้าแปลงที่ดินกันนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ส่วนแนวเขตนะคะ พี่นัทก็จะมีรั้วของแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นแนว
อย่างนี้นะครับ
แบบนี้อยู่แล้ว ตรงต้นกล้วยแล้วก็มีวัวด้วย แล้วก็ยาวไปต้นตะโก ยาวไปต้นไม้ใหญ่แล้วก็ต้นมะขวิดนะคะ แล้วก็ต้นตาลข้างหลังนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านซ้ายมือของแปลงที่ดินนะคะ คุณผู้ชมก็จะมีเป็นแนวเขตชัดเจนมากๆเลย
ตรงน้องแหม่มยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ ตรงนี้แบบ
อืม
พาคุณผู้ชมชี้จุดแนวเขตตรงนี้ได้เลย อันนี้ด้านซ้าย
นี่ครับ
นี่ด้านซ้ายมีแนวเขตชัดเจน แล้วก็ความกว้างด้านซ้ายนะคะ ไปด้านขวามือประมาณ 25 เมตร
โอ้โหถนนสาธารณประโยชน์นี้กว้างมากเลยนะครับน้องแหม่ม
บวกลบ ใช่ค่ะ อันนี้คือถนนสาธารณประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมเป็นถนนหินคลุกอย่างดี ฉะนั้นฝนตกคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่า เอ๊ะเราจะเข้ามาที่นาที่ดินเราได้หรือเปล่า ไม่มีปัญหากับการเดินทางช่วงหน้าฝนนะคะ
ครับ
แล้วก็ขวามือนี้นะคะ คุณผู้ชมคะเขาก็จะมีแนวรั้ว เขาจะมีแนวรั้วตะข่ายเอาไว้ เช่นเดียวกัน พี่นัทดูต้นตะโกนะ มันจะบอกว่า อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแนวรั้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ต้นตะโกนะพี่นัทดูนะคะว่าอันนี้มันจะสีไม่ฉ่ำ
ไม่เหมือนฉ่ำข้างในนะครับผม
ใช่ใช่นะพี่นัทดูไม่ฉ่ำ
อืม
อันนี้จะไม่ฉ่ำเท่ากับต้นนู้น แต่ก็กินได้ค่ะ อร่อย
อร่อยใช่ไหมคะ
อือหือ
<laughs>
นะอันเล็กๆให้พี่นัทกิน อันเล็กๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่นัท
อร่อยมากเลยค่ะ
โอ้ อร่อยเลยใช่ไหมคะเนี่ยจะฉ่ำๆแบบนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
ใช่ครับเป็นพื้นบ้านนะครับซึ่งเพื่อนบ้านข้างเรานะครับก็ทำการเกษตรนะครับปลูก
ใช่
เกี่ยวกับบ้านสวนการเกษตรนะครับก็คือปลูกพืชผักผลไม้อะไรพวกนี้โอ้โหวิวดีบรรธรรมชาตินะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ แปลงนี้จะอยู่ใกล้ไฟฟ้านะคะแหม่มคาดว่านะคะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มีเพื่อนบ้านหลายหลังแล้ว เรามีเพื่อนบ้านหลายหลังนะคะ การที่จะขอต่อขยายน้ำไฟมา ก็ไม่ใช่เรื่องยากแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าก็ถือว่าจะเริ่มเป็นชุมชนย่อมๆแล้วนะคะ
ใช่ครับ
หากคุณผู้ชมสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้นะคะ โทรหาแหม่มได้ตลอดเวลานะคะ ที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ ID 063-841-2188 นะคะ ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ และช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า NW Real Estate 78 อันนี้เป็นช่องหลักนะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับน้องแหม่มครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเรามาถึงณช่วงเวลานี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้นำเสนอที่ดินแปลงสวยๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและคุณแหม่มต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ